ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1 บาท รายละเอียดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1 บาทเท่านั้น ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
<laughs> มันเหมือนลิงที่กลืนกระหายกล้วยมากๆเลย
มองไม่เห็นอ๋อ
โอ้เห็นแล้ว เมื่อกี้เสียงกอริลลาใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยเอาจริงจังนะ
กล้วย
เมื่อกี้เสียงกอริลลาใช่ป่ะ รอบเนี้ยเป็นกล้วย
ผมจะร้องอู้อู้ด้วยกันนะ
กล้วยร้องยังไง
กล้วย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 
กล้วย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 
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
กล้วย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 
<laughs> เครียดเลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะวันนี้โอเค Build a Boat for Treasure นั่นเองในวันนี้พี่กับน้องบอมเลิฟนะครับ ซึ่งน้องบอมเลิฟเขามีของจะมาโชว์พี่โอ้ โอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะไปกล้วยไม่ลงมา กินกล้วยโชว์
เรายังไม่สุก
แหวบยังไม่สุกอ่ะ
เราไป
ไม่สุก
เดี๋ยวพี่จะทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้นรอแป๊บนึงนะ ให้ทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้น
นายรั่วไปแล้วเหรอ กำลังจะตามไป
<laughs> ทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้น นี่คือ สิ่งปลูกสร้างของน้องบอมใช่ครับน้องบอมเขาสร้าง แผ่นสีฟ้าขึ้นมาได้อย่างสวยงามมากน้องเขาใช้เวลาสร้างแผ่นสีฟ้าถึง3 ชั่วโมงเลยทีเดียว
สวยงามมากเลยว่า
ให้เวชแชมป์เฮ้ยหัวใจมันไม่แดงแล้วว่ะเดี๋ยวนี้
โอ้คุณตามเป็นคนใจดำ
คน
ก็เป็นคนใจดำเฉยเลย
ที่ดูมันใจดำอ่ะ
ไปเข้าไปเลยกันดีกว่า go go go
มีสองจะขี่หลังมาได้ไหม
โห นี่คือสิ่งปลูกสร้างของน้องบอม สุดยอดมาก เริ่มจากจุดแรกนะครับพี่จะบอกว่าต้นไม้ดูมีความสวยงามนะมีเถาวัลย์ด้วย ทีนี้มาถึงตรงนี้พี่เห็นว่าเรา ทำให้น้ำมันมี collision ออกใช่ไหมน้ำก็จะท่วมตรงนี้แล้วก็จะมีหินไว้กระโดด พี่ชอบอย่างตรงที่ว่า ตรงหินน่ะ ตรงหินเราใส่ไอ้เป็นแผ่นๆรอบๆหินเหมือนกับเป็นน้ำกระทบหินพี่ว่ามันเจ๋งดีนะ มันเจ๋งสุดๆไปเลยแล้วก็ยังมีดอกไม้ ดอกไม้นี้ไม่แหลกใช่ไหม <laughs> ดอกไม้นี้เราขยันทำเนาะ มีต้นหญ้าด้วย เฮ้ย Easter egg นี่ก็จะเป็นสิ่งที่น้องบอมสร้างสวยที่สุดในทั้งแบบนี้นะครับก็จะเป็น
หัวอุลตร้าแมน
หัวอุลตร้าแมนนั่นเองใช่ใช่
เศร้าไหม
หัวอุลตร้าแมนที่มีไม้เต็มปักหน้าอยู่ เฮ้ยเวียแชมป์บอกว่าไก่ KI ไก่สุดยอดเลยเวียแชมป์นายตาดีมากเลยเวียแชมป์ <laughs> น้องไก่ของเรานี่เองนะ ทีนี้ เราไปดูถ้ำฝั่งนู้นกันดีกว่าพี่บอกว่าน้องบอมสร้างถ้ำมาสินะฉะนั้นถ้าพี่เข้าไปแล้วก็มันต้องเป็นถ้ำที่สวยงามมากแน่นอน ใช่แล้วน้องบอม มันเป็นถ้ำที่เล็กกว่าที่พี่คิดไว้นิดหนึ่ง <laughs> ใช่มันเป็นถ้ำที่พี่คิดว่ามันเล็กกว่าที่พี่คิดไว้นิดหนึ่ง มันดูอบอุ่นแปลกๆเหมือนเรากำลังอยู่ในฐานทัพลับโอ้โหหน้าเวียดแชมป์เต็มหน้าเลยหน้าจริงจังขั้นสุดหินงอกหินย้อย แต่ถ้าเป็นหินงอกหินย้อยจริงๆนะน้องบอมมันจะค่อยๆแบบเป็นทรงฐานที่กว้างขึ้นแล้วลงมาแหลมลงเรื่อยๆอ่ะอะไรประมาณนั้นแหละ ทำ <laughs> ไมกล้วยมาดักรอหน้าถ้ำสยอง
ดี
โอเค ทีนี้ พี่เพิ่งเห็นว่าตรงน้ำตกอ่ะ ตรงน้ำตกเราใส่รายละเอียดดีมากเลยคือเป็นฟองน้ำตกเหมือนน้องบอมจะดูคลิปพี่ทุกคลิปแล้วก็เคล็ดลับอันไหนที่พี่พูดตรงท้ายคลิปอะเราจะเก็บมันมาใช้หมดเลยเนาะเก่งจริงๆเฮ้ย อีเต้กันที่สองสุดยอดมากน้องบอม
สงสัยต้องการแสงสว่างมองไม่เห็นเลย
โอ้ จ้าซะเหลือเกิน
มากกว่านี้อีกชั่วชั่วชั่ว
พอแล้วโอ้ โอ้โห <laughs> เวียแชมป์
ใครที่มองไม่ดี
เวียแชมป์ตาบอด
มีสองขึ้นไป น้ำได้ <laughs> น้ำได้
พี่ว่าแกใช้แรงงานเพื่อนกล้วยเนี่ย กล้วยเอาเปรียบกล้วยแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> พี่เห็นมังกรหน้าตาแปลกๆหรือพี่คิดไปเอง
ก็ปกติ
อ๋อ
มังกูโร่
ดีเนี่ย
สวัสดีฉันชื่อชิคกอน หรือคือมังไก่นั่นเองพี่ขับได้ไหม
ผมเปิดให้โดนไม่ถามอะไรทุกอย่าง
ดูจากการขับแล้วพี่ว่า
ปีสองเดินเข้าไปนั่นแหละ
ชิคกอนน่าจะอายุสั้น
เราบอก
ลา
โห
กระโดด ลาก่อนครับชิคก้อน
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
เราจะจำนายไว้นะชิคก้อน
นายจดจำอะไรไว้
พี่รู้สึกว่าชิคกอนมันหนักไม่เท่ากัน
นายด้วย
<laughs> มันเอียงๆเฮ้ยแต่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ชิคกอน นายยังโอเคไหมใช่ฉันโอเคมากเลยรู้สึกว่ามันหนักซ้ายสุดๆไปเลย
บีสองขึ้นหอคอยไปเลย
มันหนักกุกุโร่พี่น่ะจริงๆมันก็ไม่อะไรมากหรอกพี่กลับมาแล้วทุกคน <laughs> เฮ้อชิคก้อนนายคงหิวน้ำมากเลย <laughs> ไม่มีอะไรไปทุกคนสำรวจกันต่อดีกว่า อิงขึ้นไปเร็วจังเลยโอ้นี่มัน
โอ้ยบีสองทำได้
พี่นึกถึง เรื่องลาพันเซล
ลาวาเซลเจ้าชายตกไปละรีบเข้า
<laughs> เจ้าชายตกไปแล้วใช่ลาพันเซลที่เขาใช้ขนจักรแร้สุดยาวในการดึงคนขึ้นมา
โอ้บีสอง คุณตา
เดี๋ยว
ต้องมาดูกล้วยคุณตาต้องมาดูกล้วย
กล้วยทำอะไร
กล้วยยึกยือ
ช่วยกำลัง
ทำไมกล้วยเดินอย่างนั้นน่ะ
วิ่งขึ้นมา
กล้วยมีดนตรีในหัวใจ
ใช่กล้วยใส่กล้วยกำลังพอมีล็อกอยู่
กล้วยคอมนายยังสบายดีไหมเพื่อน
ผมสบายดี <chuckles>
ใช่เหรอ ไป ขึ้นน้ำมือเลยดีกว่า สวัสดีลาพันเซลทำไมผมของเธอถึงสีเขียวขึ้นไปลาพันเซลยืน dreadlock อยู่
ออกไปออกไป
<laughs> กล้วยอย่าบัง โอเค
ไม่อันนี้เขาปีนขึ้นมาจากเปลือกกล้วย
ใช่เหรอเปลือกกล้วยในบ้าน่แกสีเขียว
ใช ฮะ ก้านกล้วยก็ได้
โหนี่ทำไมมันต้องเป็นแบบ tower เลยนี่ ใช้ได้เนี่ยเราอะเรานั่งทำวงกลมตรงนี้นานไหมอะ น้องบอมรู้ไหมว่าน้องบอมทำให้พี่รู้สึกกลัวที่แคบขึ้นมานิดนึง <laughs>
อ๋อ
โอ้โห
เมื่อไหร่จะถึงข้างล่าง
อ๋อไปคุณโค้ชจะเทิร์นกลับเลยดีกว่า
อู้ โห โห
ฟังวิเซลไว้ในนี้ก็ไก่ของเขาแล้วเรากลับดีกว่าคุณโค้ชไปกัน
นี่มันมีกระดูกไก่ด้วย ไม่พี่ว่ามันใหญ่กว่ากระดูกไก่จริงๆแล้วไก่พี่มันอาจจะเป็นไก่ไม่มีกระดูกก็ได้นะเพราะตัวมันเป็นเหลี่ยมๆกลมๆเห็นไหมมันเลยไม่น่าจะมีกระดูกเวลามันเคลื่อนที่มันก็ กลิ้งไป
นี่แต่
สรุปมันจะเหลี่ยมหรือมันจะกลม
<laughs> ไม่รู้ว่าปกติถ้าเป็นตัว mother of ไก่มันจะเป็นตัวเหลี่ยมๆยาวๆหน่อยนึงอะแต่นี่คือเป็นลูกไก่ไงเป็นตัวที่แบ่งเซลล์ออกมาอีกทีนึงแบบเวลาไก่พี่โดนต่อยมันจะกระจายเป็นเศษออกมาใช่ไหมแล้วเศษพวกนั้นก็จะกลายเป็นลูกไก่พวกนี้อีกทีนึง
อืม อืม
คือเราจะควรกลับขังไม่สักคน
แล้วเวลามันเดินเวลามันเริ่มเดินเริ่มโตมันจะมีขางอกมาจากข้างๆแล้วก็เดินท่านั่นแหละ ถ้าเวลาคนแหกขาเดินแล้วทำไมไก่มันขึ้นลาเลยมันเปลี่ยนสีกลายพันธุ์เลยลูก
มันเป็นไก่เน่าแล้วมันเป็นศพไก่
จริงเหรอไอ้ที่ ลองกับพื้นนี่เฮบูบอยปะ แล้วเราจะขึ้นมายังไงอะน้องบอม
กล้วยใช้เวทมนต์กล้วยออกมาได้แล้ว
ดูเหมือนเราต้องเปิดวาร์ปงั้นสินะ
เรามีลูกทางยาว
ถ้าพี่อยากบินขึ้นไปดูมังกรข้างบนยังไงโอ้ I am coming for มังกร
โอ้ยบินสูงเกิน
กล้วยบินได้
ผมบินได้แล้วผมบินออกแบบมาแล้
ไม่นะ ก้อนเมฆมีมวลเหยียบได้
ว
ว้าวเมฆมีมวล
นี่ มังกรก็ขี่ได้นะเนี่ย
มันแกนไม่ใช่หรอ
คือในเรื่องลาพันเซลอะหรือปราสาทมังกรไม่ว่ามังกรมันไม่ได้มีหลายตัวนะมังกรมันขี้โกงนี่หว่ามันลุม
ในลาปาเซที่ผมทำมันไม่มีมังกร
หมาก่อน
หมาก่อน
หมาก
เฮ้ยเอ้ยใช่ใช่จริงๆนี่คือผมพี่ผมสีเขียวนี่ไงหันหลังปั๊บเนี่ยผมนั้นเลยอ่ะ
มังกรมัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อลาพันเซลเองค่ะ วันนี้หนูก็ว่างเหมือนทุกวันหนูมีหน้าที่ในการงานอดิเรกคือไว้ผมยาวใช่แบบวันไหน
ลาเซล ใครก็ได้ทำลายปราสาทสิทำลายปราสาทเลยทำลายปราสาทเลยทำลายปราสาทเลย
ฉันรอเจ้าชายอิงมาช่วยทุกวันเลยนะ ปีนขึ้นมาสิ
ว่าไปเลย
เจ้าชายอิงยิงปืนใหญ่ขึ้นมาทำไมปีนขึ้นมา
ฆ่ามัน
จากนั้นเจ้าชายอิงก็ปีนขึ้นมาและลาพันเซลได้โดนดึงผมและลาพันเซลเป็นโรคผมร่วง
น่ากลัว
ปีนขึ้นมาเสร็จลาพันเซลหัวล้าน <laughs> โอ้ยอย่ายิงยิงจังเลย
กล้วยกำลังจะไปช่วยกล้วยบินมาหาแล้ว
ได้เลย พี่ว่า
อุ้ย
ลาพันเซลอาจจะต้องปกป้องตัวเองบ้างสินะ
ตุ้ม
แพ้ครับยิงถล่มมาเลยครับยิงถล่มเลย
ผู้คุมมังกร
มังกรเดินได้
แฟนตาซีเรื่องไหนมันมีกล้วยด้วยฮะ นิทานอีสป
เรื่องนี้ไงพี่ก็เรื่องเนี้ย
เรื่องนี้
โอ้
ครับ
เรื่องนี้ไง
โอ้ แล้ว พี่จะบอกว่าทุกครั้งที่พี่หยิบปืนใหญ่ ในอาคารหอพักพี่จะกระเด็น <laughs> ทำไมอย่างนั้น
คุณอามาเทจุเขาดูชอบจุดเกิดเราสัตว์ปีกทั้งหลาย
อยู่ต้นไม้
น้ำต้นกล้วยหอมตาย
<laughs> ราพันเซลโจมตีเจ้าชาย ตู
ไม่ จริงตัวเอง
มันไส้ยิงประสาทดูทำไมคือ
ครับ
น่ากลัว
เอาลูกความอุ่นจากพี่ไป
ด้วยขอแต่หน่อย
อย่า น่ากลัวอย่า
ไม่ได้
อะไรน่ะ
เรามันจะสลัดปีกเพื่อวิ่งหนีเหมือนจิ้งจกสลัดหาง
อะไร
เราพันเซลก็ปีกไปได้
จะคิดว่ากล้วยบินไม่ได้กล้วยก็บินได้เหมือนกัน
อิงรับมือ
อ่ะ อ่ะ
กล้วยตามมาข้างหลัง
เอฟซี
ให้คุณเจ้าชายช่วยด้วยค่ะ
กล้วยบินตาม
เขามือยิงมัน <laughs> น่ากลัวแมงหวีแมงวัน ไปแล้วล่ะ
รู้ไหมคุณตาเดี๋ยวนี้กล้วยเขามีเวทมนต์กันแล้วนะ
จริงเหรอ
ไม่จริง
เวทมนต์แกทำไมมันดูชวิงแหลมยังเลยนั่นไม่เรียกว่าเวทมนต์
เปล่าการ teleport
มาแสดงนิทานกันสักนิดไหม
ได้เลย
แต่
นิทานเรื่อง
ใครอยากเป็นลาพันเซลให้พูดเป็นลาพันเซลไหม
ไม่ผมเป็นกล้วย
โอ้โหแล้วกล้วยมันทำหน้าที่อะไรในลาพันเซล
ตามล่าเจ้าชายกับลาพัน
เป็นคนไปช่วย
อ่ะอิงอิงเป็นลาพันเซลบ้างรอบนี้
เซลไงในดิสนีย์อ่ะ
อ่ะอิงพูดอะไรให้สมเป็นลาพันเซลหน่อยสิ
อ่าฉันไม่เจ้าหญิงฉันจะจัดการผู้ชายทุกคนในโลกนี้อะไรละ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 
น่ากลัวเจ้าหญิงเขาไม่พูดอย่างนี้ <laughs> หาบทใหม่ได้ไหม
เจ้าหญิงส่วนใหญ่มันจะร้องเพลงไง
ฉันจะต้องจัดการฉันจะต้องตามหากล้วยในเรื่องนี้ให้ได้เลยวันพีช
<laughs> ลาพันเซลเขาน่าจะติดอยู่ข้างบนนานเกินจนสมองเลอะเลือนนะอ่ะ รอบนี้เจ้าชายเป็นกล้วยแล้วกันวันนี้เป็นเจ้าชายกล้วยหอม
เจ้าชายกล้วย
เจ้าชายกล้วยหอมมานี่
โอ้
เลย
ย
เจ้าชายกล้วยหอม
ไปด้วยกันเย่
ได้เลย
ผู้เกิดมาพร้อมกับองครักษ์กล้วยคนหนึ่งพวกเขาทั้งสองนั้นเป็นกล้วยที่ไม่ถูกกับอาณาจักรกล้วยเพราะเป็นกล้วยที่หวีเล็กเกินไป ทั้งสองได้เดินทางมายังหน้าปราสาทตรงนี้ ซึ่งมีเหล่ามังกรอุ้ยจมดินซึ่งมีเหล่ามังกรผู้ชั่วร้ายเต็มไปหมดและจมดินอยู่หนึ่งตัวเพราะมังกรหิวยามาก ทีนี้ <laughs> มันก็มีพ่อมดผู้ชั่วร้ายขี่เก้าอี้บินอยู่ข้างบนเขาทำอะไรก็ไม่รู้ กล้วยใจเย็น ก็ต้องเป็นเจ้าชายผู้สุขุมไม่ใช่เจอใครก็ชักดาบฟันเข้าไปด้วย เจ้าชายกล้วยได้เงยหน้ามองขึ้นไปข้างบน ได้พบกับโอ้
โอ้โห โอ้โหสะท้อน damage
ช่วยกล้วย
กล้วยบิน จากนั้นทุกคนก็เกิดเป็นกล้วยปิ้งเจ้าหญิงรอนานแล้วกล้วยรีบกลับมาเร็ว
ไม่
B2 พวกเราจะขึ้นไปยังไงดีพวกเราไปแค่กล้วย
เราควรจะต่อตัวขึ้นไป
ใช่แล้วด้วยพลังของกล้วยพวกเราขึ้นไปได้แน่ๆเลย
กล้วยสองหวีมันจะสูงขนาดไหน
ใช่แล้ว B2 ฉันรู้วิธี นายต้องเสียสละ
เสียสละ
ระเบิดตัวเองเพื่อปล่อยเมล็ดและโตเป็นต้นไม้โตเป็นต้นกล้วยให้ฉันขึ้นไปซะ
โคตรนาน เจ้าหญิงขึ้นไปนี้อายุ50แล้วมั้งเนี่ย
ต้นกล้วยมันโต
ใครก็ได้
และต้นกล้วยมันไม่สูงเท่าปราสาทด้วย
แป๊บเดียวนะไม่นาน ไม่ก็ปลูกต่ออะไรหลายต้นไง
แกคิดได้สมองกล้วยมากเลย
ฮ่า
แล้ว
ที่ B2 นี่มันเส้นอะไรน่ะ มันดูเหมือนแผ่นหมากฝรั่งเลย
<laughs> เอาออกแล้วจะปีนขึ้นไปยังไง ปีนขึ้นไปเร็ว
นี่มันอุด้งนี่
แล้วเจ้าชายควรจะขึ้นไม่ใช่องครักษ์ขึ้นด้วย
ว้าวอุด้ง องครักษ์ขึ้นไปสำรวจองครักษ์ขึ้นไปสำรวจหน่อย
โอเคครับ
องครักษ์ขึ้นไปสำรวจหน่อยจากนั้นองครักษ์ก็ได้แต่งงานกับลาพันเซล
องครักษ์แค่ไต่เถาวัลย์มันยากตรงไหนตอนเราไปกล้วยแล้วก็ลงมาด้วยการไต่เถาวัลย์
จากนั้นองครักษ์ก็ค่อยๆปีนขึ้นไป ขึ้นไปและขึ้นไป
โอ้ยแป๊บนึง
โอ้น่ากลัวเข้าค่ายดีกว่า
แล้ว องค์หญิงอยู่ไหน
อยู่ไหนกันช้าไปแล้วอยู่ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาองค์หญิงตกปราสาทขึ้นมานี่
อยู่ไหน อยู่ไหนเจ้าชายอยู่ไหน
หรือทำไมเอาปืนไล่ยิงจบแล้วนิทานวันนี้
ไอ้กล้วยอยู่ไหนฉันจะยิงกล้วย
เครียดเลย โอ้เวียแชม ใจเย็นล่ะ อู้องครักษ์กล้วยปีนอย่างไว
เดอะแฟช
คุณตารู้ไหมว่ากล้วยตอนนี้สามารถบินด้วยความเร็ว
<laughs> องครักษ์กล้วยพอเห็นเจ้าหญิงถือดาบแล้วปีนลงคืออะไร <laughs> ปีนขึ้นสูงแล้วปีนลง
รู้ไหมว่าอะไร
จบกันดีกว่านิทานกล้วย
กล้วย ตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดจบใช่ตัดจบที่ กล้วยองครักษ์ขึ้นไปตอนองค์หญิงหิวองค์หญิงลาพันเซลหิวเลยกล้วยองครักษ์เลยโดนจับกิน องค์หญิงอิ่ม
ไม่นะ B2
ปีสองแกอยู่ไหน
และทีนี้เจ้าชายกล้วยก็ขึ้นตามไปเพราะกำลังเป็นห่วงองค์หญิงก็หิวอีกรอบพอดี
ใครจะได้เป็นน้องกล้วยแท้ๆของข้า
คุณโพสมานี่
ตัดภาพมาที่
โอ้เด็ก
เจ้าชายกล้วยและ องครักษ์กล้วยก็เหลือแต่เปลือกอยู่ที่พื้น
ไม่นะ B2
โอ้กล้วยก็ได้ขึ้นสวรรค์กันทั้งสองคนแต่รู้สึกว่าองครักษ์ได้ขึ้นสวรรค์เร็วกว่าว่าทำบุญมาเยอะกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากล้วยพุทธอาจจะทำบาปมาเยอะเลยขึ้นสวรรค์ช้า
ลงนรกไป ลงนรกไปเลยแบบ
ฉันจะไปกินแกกล้วย
เนี่ย ไม่เหมือนบีไม่ B2ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ครับ
กล้วย กล้วย
<laughs> ลงนรก
ๆ ลงนรกนั่นไงลงไปแล้ว
แต่บี ลงนรก
จากนั้นลาพันเซลก็ขึ้นสวรรค์ไปตามกินกล้วย
กล้ว ยอยู่นะ
กล้วยระเบิดตัวเองแล้ว
จบดีกว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กล้วยมีวิตามิน
ก็มีจิตใจ
A วิตามิน B6 วิตามิน
อ๋อ
B12 และวิตามิน C นะครับผมเนี่ย จบ เรื่องกล้วยและลาพันเซล จริงๆแล้ว ลามีกี่เซลล์ใช่ครับลามี1,000เซลล์ โหน้องบอมซาบซึ้งกับนิทานเรื่องเมื่อกี้เสร็จแล้วเลยร้องไห้เลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชม เข้ามาคอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณบิวสื่อจากน้องบอมด้วยนะครับน้องบอมเองถึงพี่จะอ่านว่าบอม love อยู่เสมอมาก็เถอะนะ โอ้โห ใช่พี่จะบอกทุกคนจากนี้ไปพี่จะไลฟ์ไม่เป็นเวลานะอาจจะไม่เห็นพี่วันศุกร์วันเสาร์เหมือนเดิมแล้วก็ได้อาจจะไปเห็นในวันแบบสุ่ม random smash
แล้วก็วันที่อยากไลฟ์
<laughs> น้องบอม smash อะไรพี่เอากล้วยเป็นกอกำบังแค่แก smash แก smash กล้วยไป กล้วยกินอะไร